สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมาดูขบวนรถไฟขบวน 284 นะครับ ขบวน 284 ดอนสีนนท์กรุงเทพนะครับ สวัสดีครับทุกคนขณะนี้ขบวนรถ 284 นะครับ กำลังมุ่งหน้าออกจากสถานีดอนสีนนท์แล้วนะครับ จะเป็นริ้วขบวนหัวลากนะครับเป็น GEA นะครับ ขณะใช้หัว GEA ทำขบวน เป็นขบวนดอนสีนนท์กรุงเทพนะครับ เป็นขบวนธรรมดา ดอนสีนนท์กรุงเทพครับขณะนี้ขบวนรถนะครับได้ออกจากชานชาลาดอนสีนนท์แล้วนะครับ เพื่อมุ่งหน้ายังสถานีกรุงเทพต่อไปนะครับ ฟังเสียงนะครับคำรามมาแต่ไกลนะฮะ มานะครับ เร่งเครื่องมาแล้วครับเป็น GA 4556 ครับ ไปแล้วครับเป็นขบวน 284 นะครับ GA 4526 ครับ